หลังจากที่เรามี บัญชีกับ ic market แล้วนะครับ ทีนี้เราจะมาทำการ เปิดบัญชีสำหรับ ทำ copy trade นะครับ โดยอันดับแรกมาที่ตรงนี้ครับ อันนี้คือหน้าแดชบอร์ดของเรานะครับ อันดับแรกเรามาที่บัญชี แล้วก็มาคลิกที่เปิดบัญชีตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นก็เลือกเปิดบัญชีโดยใช้เป็นบัญชีของ cTrader นะครับ จะไม่ใช่ MT4 MT5 นะครับ จะเป็นบัญชีของ cTrader นะครับ เราก็ ตั้ง leverage นะครับ โอเค แล้ว get บัญชีขึ้นมานะครับ นะครับ เมื่อเราได้บัญชีแล้วนะครับ เราก็ทำการ หลังจากนั้นเราก็ทำการฝากเงินเข้าไปในบัญชีเทรดของ cTrader นะครับ ทีนี้ ขั้นตอนต่อมาเราก็มาที่ เครื่องมือตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่แพลตฟอร์มครับ แพลตฟอร์ม เราก็เลื่อนลงมาด้านล่างเลยนะครับ ก็จะมีนี่ครับแพลตฟอร์มของ cTrader ท่านไหนสะดวกอาจจะดาวน์โหลด ลงที่ PC เลยก็ได้นะครับ หรือ จะใช้นี่ครับ ผ่านเว็บไซต์นะครับ อันนี้ขอยกตัวอย่างผ่าน on web browser เลยนะครับ ก็เปิดมาเลย บัญชีของเราเนี่ยก็จะ มาเชื่อมกับทางโปรแกรม cTrader เรียบร้อยเลยนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ครับ ตอนนี้ครับบัญชีจริงนะครับ ทีนี้วิธีการที่จะเข้าไป ดูข้อมูลกับการทำ copy trade นะครับ เราก็มาที่ตรงนี้นะครับ copy หลังจากนั้นก็จะมีข้อมูล ขึ้นเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับนะฮะ คือเราสามารถเลือก copy ใครก็ได้นะครับในนี้นะครับ แต่นี้ จะขอแนะนำนิดนึงก็คืออันดับแรก เลือกช่วงเวลาก่อนนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยผมจะใช้เนี่ยเกิน 6 เดือนนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะต้องมาดู ช่องนี้ครับ ความชันของกราฟนะครับ นี่คือ performance นะครับ เลือกคนที่มีความชันสวยๆ ลักษณะอย่างนี้ครับ นะครับ อย่างนี้ก็ใช้ได้ครับ แต่อย่างเงี้ย อันนี้คือเขาแบกดอดาวครับ อันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เนี่ยครับ curve สวยๆอย่างเงี้ยครับ สมมตินะคนนี้เราก็เลือกได้เลย คลิกปุ๊บ เขาก็จะบอกจำนวนขั้นต่ำเท่าไหร่นี่นะครับ เราก็ทำการ ถ้ายอดเงินเราเพียงพอเราก็ทำการ คลิก เชื่อมสัญญาณได้เลยนะครับ ก็เป็นอันเสร็จขั้นตอนครับ แค่นี้ครับ โอเคนะครับ